อร่อยชัวร์กับหัวม้าลาย ตอนนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ช่วงนี้นะฮะหัวม้าลายพาชิม พาไปชิมของอร่อยทั่วประเทศ และที่ชุมแพนี่เจ้าถิ่นเขาพามาเองครับนี่ใช่ครับ ร้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของอำเภอชุมแพ
ครับ ของอำเภอชุมแพครับ
เป็นร้านชื่ออะไรขายก๋วยเตี๋ยวอะไรยังไงครับ
ร้านครัวข้าวหอมครับ
ครัวข้าวหอม
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือขนมจีน
ครับ
นะครับ มีของหวานอร่อยรับประรองครับ
อร่อย เพราะฉะนั้นวันนี้หัวมะลายพาชิมและเฮียชัยครับ พามาชิมของอร่อยประจำอำเภอชุมแพต้องไปลุยกันเลยครับ
ครับผม ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ร้านครัวข้าวหอมนี่เข้ามาโดดเด่นเป็นสง่า
เฮียชัยครับเห็นป้ายว่าครัวข้าวหอม
ครับ นะครับ
ครับ
แล้วพอถัดลงมาอีกบรรทัดหนึ่งก็เป็นเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวเรือขนมจีน
ใช่
นี่ถือว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากและเป็นที่นิยมของคนชุมแพ
ใช่ครับ ใช่ ถ้ามาช่วงเที่ยงเที่ยงหน่อยหนึ่งก็จะคนเต็ม
ครับ
พี่ชัยครับ แสดงว่าร้านนี้เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของหัวม้าลาย
ครับ
ทั้งร้านเลย
ทางร้านเลยครับ
โอ้โห นี่ดูนะฮะ
นี่ตั้งแต่รุ่นเก่านะฮะ
อันนี้หม้อแขก
หม้อแขก
สวัสดีครับ
อันนี้คุณเอ๋ครับเจ้าของร้านครับ
คุณเอ๋ครับพี่เอ๋สวัสดีครับ หัวม้าลายพาชิมฮะ พามาครัวข้าวหอม
เราขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหลัก แต่ชื่อครัวข้าวหอม ตั้งชื่อครัวข้าวหอมเพราะว่า
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเราทำมาจากข้าวใช่ไหมคะ
อื
ฮะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวทำมาจากข้าว
มออกมาจากข้าว
เส้นขนมจีนทำมาจากข้าว
มาจากข้าว
เส้นหมี่ทำมาจากข้าว
ครับ
ข้าวที่ดีต้องหอม
ครับ
อืมออกเพราะฉะนั้นมัน
ค่ะค่ะ
เราก็เลยตั้งชื่อจากวัตถุดิบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ดีของเรา
สังเกตเลยว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี่เป็นของหัวม้าลายทั้งสิ้น
ใช่ค่ะไว้ใจมาก
ไว้ใจมาก
ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาหัวมาลายมาตั้งอย่าง
ครับ
ครับ
ครัวเอ่อหม้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
คือลูกค้ามั่นใจเลยว่าไร้สารตะกั่วแน่นอน
แน่นอนแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
ค่ะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวไร้สารตะกั่วตราหัวม้าลาย อีกหนึ่งนวัตกรรมการผลิต ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่เชื่อมต่อช่องแบ่ง ด้วยระบบเลเซอร์จากเครื่องจักรหุ่นยนต์ ทนการกัดกร่อน และการเกิดสนิมได้ดี ไม่มีรั่วซึม เพื่อความปลอดภัยในการบริโภค หม้อก๋วยเตี๋ยวไร้สารตะกั่วตราหัวม้าลายนี้ ได้ผลิตจากสแตนเลสชนิดไฮโครเมียม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้น โดยมีความหนาถึง 0.6 มิลลิเมตร และคุณสมบัติที่โดดเด่น และแตกต่างจากหม้อก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอีกอย่างหนึ่งคือ การใช้เทคโนโลยีความปลอดภัย ขึ้นรูปตัวหม้อทั้งใบจากแผ่นสแตนเลสเพียงชิ้นเดียว พร้อมเพลาหูหม้อพิเศษ 2 หุนสำหรับหม้อขนาดใหญ่ เพื่อรองรับน้ำหนักและให้ความมั่นใจในความแข็งแกร่งทนทาน อีกทั้งยังได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัย จากสถาบันที่มีชื่อเสียงอาทิเช่น ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ m t e c h และสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม มอก อีกด้วย เราจึงมั่นใจได้ถึงความคงทน แข็งแรง ปลอดภัย และคุ้มค่าจากหม้อก๋วยเตี๋ยวไร้สารตะกั่วตราหัวม้าลาย
คุณเอกครับ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาที่ร้านครัวข้าวหอม
ค่ะ
เมนูอะไรแนะนำมาถึงต้องสั่งแน่ๆก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ
ตก
ครับ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
โอ้โห ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากมาเที่ยวที่ขอนแก่นแล้วก็มาถึงอำเภอชุมแพแล้ว
ครับ
ค่ะ
อยากจะมาชิมก๋วยเตี๋ยว อยากจะมาอุดหนุนตรงมาที่ไหนยังไงครับ
เอออำเภอชุมแพครับไฟแดงแรกเลี้ยวขวาเลยเทศบาลมาก็สังเกตซ้ายมือ
ผม ครับ
ก็จะมีป้ายร้านครัวข้าวหอม
สิ่งที่สังเกตได้คือเทศบาลเมืองชุมแพสถานที่ใหญ่มากจะเห็น
ใหญ่มาก
ค่ะ
มาก
ชัดก่อนเลยครับตรงผ่านมาซ้ายมือเจอครัวข้าวหอม
ครับ
อย่าคิดว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะครับร้านนี้เขาทำเป็นบ้านสวน
ครับ ใช่ครับร่มรื่น
น่านั่งบรรยากาศก็ดี
คุณเอกครับ อร่อยมากครับก๋วยเตี๋ยวและขนมจีนของครัวข้าวหอม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
วันนี้หัวมะลายพาชิมถือว่าพาคุณผู้ชมนะครับ นอกจากจะมาเที่ยวขอนแก่นมาอำเภอชุมแพมารับประทานของอร่อยที่ครัวข้าวหอมแล้ว เรายังมีของที่ระลึกครับมามอบให้ครัวข้าวหอมด้วยนะครับ นั่นก็คือช้อนสแตนเลสครับของผลิตภัณฑ์หัวมะลายนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ที่ร้านใช้อยู่แล้วค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ที่สำคัญครับหม้อก๋วยเตี๋ยวของผลิตภัณฑ์หัวมะลายนั้น ไร้สารตะกั่วแน่นอน
ค่ะ
นั่นคือหัวม้าลาย เหมือนฉันคู่เธอ และเธอคู่ฉัน เครื่องครัวของฉัน นั่นคือหัวม้าลาย เครื่องครัวของฉัน นั่นคือหัวม้าลาย